อัปเดตข้อมูล IQ เฉลี่ยของชาวอาเซียน คนไทยมี IQ เฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากสิงคโปร์ ตามด้วยมาเลเซียอันดับที่ 3 ชาวเวียดนามมี IQ เฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่ 4 ตามหลังทั้งไทยและมาเลเซียแบบนี้ ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยพอใจ อาจจะรู้สึกอับอายขายหน้า มีการตั้งข้อสังเกตและเกิดข้อสงสัย อย่างเช่น เศรษฐกิจของเวียดนามกำลังเติบโต แต่ IQ ตกต่ำได้ยังไง และอีกหลายแง่มุมทำให้เห็นว่าพวกเขาน่าจะเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นอย่างมากต่อข้อมูลการจัดอันดับ IQ เฉลี่ย ที่นำมาเผยแพร่ล่าสุดของภูมิภาคอาเซียน ส่วนชาวอาเซียนชาติต่างๆ จะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ติดตามรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมดกันได้ในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เพจอาเซียนสกายไลน์เขาได้แชร์ข้อมูลตารางการจัดเรียงลำดับค่าเฉลี่ย IQ ของชาติสมาชิกอาเซียน ข้อมูล IQ เฉลี่ยของแต่ละประเทศนำมาจากเว็บไซต์ The International IQ Test ที่มีผู้คนจากทั่วโลกเข้าไปทำแบบทดสอบกว่า 1,300,000 คน เมื่อปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ย IQ ของผู้คนในแต่ละประเทศ ทางเว็บไซต์ได้นำมาอัปเดตตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา และเมื่อนำมาจัดเรียงลำดับเฉพาะชาติสมาชิกอาเซียน ปรากฏว่าชาวสิงคโปร์มี IQ เฉลี่ยสูงที่สุดในอาเซียน IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 105.25 และเป็นอันดับที่ 5 ของโลก อันดับที่ 2 ของไทย IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 101.66 เป็นอันดับที่ 15 ของโลก อันดับที่ 3 มาเลเซีย IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 100.69 เป็นอันดับที่ 22 ของโลก เวียดนามเป็นอันดับที่ 4 IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 100.22 เป็นอันดับที่ 25 ของโลก บรูไนอันดับที่ 5 IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 98.32 เป็นอันดับที่ 55 ของโลก อันดับที่ 6 พม่า IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 97.66 และเป็นอันดับที่ 61 ของโลก IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 96.72 อันดับโลกอยู่ที่ 77 อันดับที่ 8 กัมพูชา IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 93.99 อันดับที่ 95 ของโลก อันดับที่ 9 อินโดนีเซีย IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 93.57 อันดับที่ 97 ของโลก และสุดท้ายอันดับที่ 10 สปป.ลาว IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 92.36 และเป็นอันดับที่ 103 ของโลกสำหรับติมอร์เลสเตไม่มีข้อมูลการจัดอันดับครับเอาละครับไปฟังการวิพากษ์วิจารณ์ของชาวอาเซียนที่มีต่อข้อมูลนี้กันครับซึ่งชาวเวียดนามน่าจะดุเดือดหน่อยนะครับเพราะว่าระดับ IQ เฉลี่ยต่ำกว่า 3 ชาติทั้งสิงคโปร์ไทยและมาเลเซียและดูเหมือนว่าจะมาดราม่ากับประเทศไทยเราเยอะอีกด้วยนะครับเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกจากชาวเวียดนามเข้ามาเปิดประเด็นดราม่าไว้ว่าประเทศไทยอันดับที่ 2 อย่าตลกสงบสุขมาหลายปียังไม่สามารถพัฒนาจะถูกแซงโดยเวียดนามคนไทยเราก็เข้ามาโต้เถียงกับชาวเวียดนามรายนี้หลายคอมเมนต์เลยนะครับอย่างเช่นข้อแตกต่างคือไทยทำก่อนพูดทีหลังแต่เวียดนามทำทีหลังแต่พูดก่อนอีกคอมเมนต์บอกว่าคนเวียดนามมี IQ สูงคนไทยชื่นชมเสมอคนไทยมี IQ สูงกว่าคนเวียดนามมีความคิดเห็นเต็มไปด้วยความอิจฉาความน่าสงสารเคยคิดว่าคนเวียดนามเป็นเพื่อนที่ดีแต่คิดผิดและมีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามเข้ามาขอโทษคนไทยและอธิบายว่าขอโทษคนไทยทุกที่มีคนที่ไร้การศึกษาไม่รู้จักยอมรับคนอื่นเศร้าใจที่มีคนแบบนี้มากมายในโซเชียลมีเดียชาวเวียดนามคนถัดไปแสดงความคิดเห็นว่าใครชี้ประเด็นทำไมเศรษฐกิจโตขึ้นแต่ IQ ลดลงล่ะมีคอมเมนต์ตอบกลับว่าแบบสุ่มที่เพิ่งทดสอบไม่มีอะไรแปลกความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวมาเลนะครับเข้ามาให้ข้อมูลว่าปี 2024 เวียดนามเป็นอันดับที่ 2 นี่ปี 2025 แล้วประเทศไทยอันดับที่ 2 จากข้อมูลของชาวมาเลคนนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวเวียดนามเขารู้สึกเสียหน้าก็ได้นะครับจากที่เคยเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนเคยเป็นรองแค่สิงคโปร์ล่าสุดต้องตามหลังทั้งไทยและมาเลเซียแบบนี้เลยได้เห็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างดุเดือดจากชาวเวียดนามกันแบบนี้นั่นแหละครับความคิดเห็นถัดไปยังคงเป็นของชาวมาเลนะครับเขามาแซวชาวอินโดไว้ว่าอินโดนีเซียเป็นอันดับที่ 2 ในทางกลับกันอันดับที่ 2 จากท้ายตารางสำหรับชาวมาเลและชาวอินโดมีดราม่ากันในโซเชียลอยู่เป็นประจำแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วไปดูคอมเมนต์จากชาวอินโดที่พูดถึงชาวมาเลโดยเขาบอกไว้ว่ามาเลเซียดูเหมือนฉลาดจนกระทั่งพวกเขาเปิดปากพูดชาวเวียดนามคนถัดไปยังคงมาดราม่ากับคนไทยว่าไม่เชื่อว่าคนไทยมี IQ สูงกว่าลาวคนไทยตอบกลับหลายคอมเมนต์เลยนะครับอย่างเช่นไม่เชื่อว่าเวียดนาม IQ สูงกว่าลาวและอีกคอมเมนต์ตอบกลับชาวเวียดนามโดยอธิบายรายละเอียดไว้ว่าทำไมล่ะเมื่อคุณทำอะไรสักอย่างคุณไม่ใช้ IQ หรือเช่นคุณเล่นฮอกกี้น้ำแข็งแต่งรถเขียนเพลงเขียนบทภาพยนตร์เล่นวิดีโอเกมปั้นอะไรสักอย่างด้วยมือปกติแล้วคุณไม่ใช้ IQ เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้หรือและประเทศไทยเพิ่งจะได้2เหรียญทองจากฟิสิกส์ในระดับนานาชาติปี 2024 ทุกอย่างใช้ IQ ไม่ใช่ใช้เพียงแค่วิทยาศาสตร์ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากชาวอินโดเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าอินโดนีเซียเป็นยังไงบ้างหลายคนได้เหรียญทองนักศึกษาระดับนานาชาติโอลิมปิกทำไมตำแหน่งของเขาถึงต่ำสุดและอินโดนีเซียมีความสามารถในการผลิตเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกรถไฟรถบัสผลิตภัณฑ์อาหารและผลิตภัณฑ์อื่นๆข้อมูลนี้น่าสงสัยจริงๆจากผลภาคสนามบางทีการสำรวจอาจทำขึ้นเพื่อวิเคราะห์เท่านั้นครับนี่ก็เป็นเหตุผลของชาวอินโด ที่ตอนนี้ข้อมูลระดับ IQ เฉลี่ย อินโดนีเซียอยู่หลังท้ายอาเซียน ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากชาวฟิลิปปินส์บ้างนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าการจัดอันดับสุดท้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้นำชาวฟิลิปปินส์อีกคนตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าทุกประเทศมีมุมมองเหมือนกันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง IQ ต่ำเพราะพวกเขาเชื่อคำพูดทางการเมือง ครับชาวฟิลิปปินส์สองคนนี้น่าจะไม่พอใจการเมืองภายในประเทศเขาสักเท่าไหร่ เลยใช้การจัดอันดับ IQ เฉลี่ย ที่ฟิลิปปินส์เป็นอันดับ 7 ของอาเซียน เป็นอันดับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นำไปผูกโยงกับเรื่องการเมืองที่พวกเขาน่าจะไม่ค่อยชอบใจเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวสิงคโปร์เขาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า มุมมองตามทฤษฎี IQ 100 เป็นค่าเฉลี่ยของบุคคลทั่วไป มุ่งเน้นที่การเรียนรู้ของบุคคล เหตุผลและความเข้าใจ ชาวเวียดนามคนถัดไปเข้ามาตั้งคำถามว่าสถิติที่จะประกาศในปี 2025 มีประโยชน์อะไรบ้าง เพื่อนร่วมชาติเข้ามาตอบกลับชาวเวียดนามคนนี้ด้วยการยืนยันข้อมูลว่าเขาอัปเดตกันจนถึงเดือนมกราคมปี 2025 แล้วมันก็จริง ชาวเวียดนามคนแรกเข้ามาตอบกลับอีกครั้งหนึ่งว่า นั่นคือภาพลวงตาของคน IQ ต่ำ ชาวเวียดนามคนถัดไปตั้งข้อสงสัยว่า จริงหรือที่เวียดนามเป็นอันดับที่ 4 มันบ้ามาก ชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าปี 2025 เพิ่งเริ่มได้เพียง 10 วัน จัดอันดับ IQ เรียบร้อยแล้วที่นี่ ต่อไปจะเป็นความคิดเห็นปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นของคนไทยเราเขามาให้ข้อมูลว่า ที่จริงแล้วในอาเซียนก็ไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่ IQ คนปกติ 90-109 ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐาน ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างความคิดเห็นของชาวอาเซียน ที่มีต่อกรณีข้อมูลการจัดอันดับ IQ เฉลี่ยชาติสมาชิกอาเซียน ซึ่งข้อมูลล่าสุด เวียดนามมี IQ เฉลี่ยเป็นอันดับที่ 4 ของอาเซียนทำให้หลายความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ดูเหมือนว่าจะเดือดเนื้อร้อนใจกับข้อมูลนี้มากเลยนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ